มาจ้า แหย่ไข่มดแดงริมบ่อปลา บ่อปลาเราเองจ้ะ คุณจะคุณตาใช้เทคนิค เอาเสียบไว้แล้วก็เอาไม้อีกอันหนึ่งแหย่ โอ้ มดอย่างหลายเลยพี่น้อง โอ้ ถ้าแม่นแดดร้อนร้อนนี่คือสิเจ็บแสบปวดคันคักจ้ะ มีไข่ไปแล้ว อุ๊ย มีแล้ว มีแล้ว มีไข่แล้วจ้ะ ไข่ตรงไปน้อ อืม มดโตหลายซื่อซื่อจ้ะ ไข่บ่ปานใด มีแต่โตค่ะ แต่ไข่บ่หลาย นี่รังน้อยน้อยอยู่เทิงหัวนี่อีกอันหนึ่ง รังน้อยน้อย รังน้อยน้อย เอะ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 
ยามออกมาสิพ้นแดด
ยอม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 มันสิเหี่ย เอารังน้อยน้อยแน่แน่นำ ต้นทุเรียนเทศจ้ะ อันนี้คือต้นทุเรียนเทศ หน่วยคือจั่งบักน้อยหน่าล่ะ แต่ว่าหนามน้อยกว่าจ้ะ แหย่ไข่มดแดงข้างบ่อปลาจ้ะ มีหลายรังอยู่จ้ะ แต่เป็นรังน้อยน้อย นี่มือแหย่เรา เนี่ยค่ะ ข้างบ่อปลาแท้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 เลยจ้ะ มันอยู่ใกล้น้ำจ้ะ รังดีรังหลาย ไปจ้ะ ต้นนี้เบิดแล้ว ต้นทุเรียนเทศเบิดแล้ว พู้นไปต้นกระเดาค่ะ หลาย ต้นกระเดาก็หลาย ต้นกระเดาข้างบ่อจ้ะ ข้างบ่อผักเราเองนี่แหละจ้ะ นี่ มีทุกต้นจ้ะ ไข่มดแดง โอ้ย สิต่อยได้หลายไปเอาไปขายนำเพิ่นบ่น้อ โลละหกร้อยพู้นเดะจ้า เขาว่า <sighs> ปีนี้ราคาแรงมากเลยจ้ะ ฮังหลายคักจ้ะ ต้นนี้ พู้นน่ะ งัวให้กำลังใจคุณตา <laughs> เอ้ย ข้ามไปเล่นนำกันแล้วงัวน้อย ปลิวเวินเวินจ้ะ ว้าว ได้กินต้มปลาใส่ไข่มดแดงมื้อนี้ล่ะค่ะ โตอย่างหลายเลย ปลิวเวินเวินอยู่โตมันน่ะ โอ้ ไข่ตกลงนำพื้นเต็มเลยจ้ะ ป่องแป่งป่องแป่งอยู่นำพื้นนำ <laughs> งัวน้อยให้กำลังใจคุณตาแหย่ไข่มดแดง ฮังใหญ่จ้ะอันนี้ เขย่าโดนอยู่ มันบ่ทันแตกเบิดฮังอยู่น่ะ อู้ ฮังใหญ่คัก โตแม่ก็หลาย แม่มดก็หลาย มาแล้ว มาแล้ว พู้นอีกฮังหนึ่งอะพ่อ พู้นพู้น ถึงบ่ เห็นบ่
เอาออกก่อน
เคาะมดกันจ้ะ เคาะมด อืม จับไว้หน่อยสิตา มันสิเหี่ยเด้ ขอเอาแม่มันออกจ้ะ หากินใกล้ๆนี่ล่ะจ้ะ บ่ไปไกลดอก หากินนำข้างบ่อปลานี่ล่ะ ไหนมี มี โอ้ มีอยู่ มีอยู่เนาะ มีไข่อยู่ มีไข่อยู่
ข้าวยาออกมาที่
โอ้ย มันมดหลายโพด <laughs> มดหลายโพด มดหลายโพด ไปเทเลย เท เท เพิ่นสิเอากระคุมาให้ กระดึกกระดือ อืม โอ้โอ้ มดกัด มาแม่ เอามา ไปยืนหมองมันอยู่เนาะ
น้ำเหียดหลาย
ว้าว ไข่หลาย
เก็บใบไม้ออก
อีกห้างหนึ่งแม่ แง่หรอติ จ๊ะเอ๋ เอ๊ะ แอบไปเล่นกับเพื่อนนะเนี่ย นี่งัวหน่อยมาให้กำลังใจจ้ะ โอ้ ไข่น้อย ไข่น้อยหลายกว่า บ่ทันตรงปานใดเลยจ้ะ ไข่ตรงๆมันอยู่ไปใน หล่นไปในน้ำแล้ว ต้นนี้บ่ทันเบิด หามุมแหย่อีกก่อนจ้ะ โอ้ มดแดงยอง ขนาดว่าแดดบ่แรงปานใดเดะนี่จ้ะมื้อนี้ มดแดงก็ยังฮ้ายอยู่ อืม ส่องหารังไข่มดแดงจ้ะ พู้นน่ะจ้ะ รังนั่นน่ะ โอ้ย รังบักใหญ่เลยนั่นน่ะ เห็นบ่จ้ะ นี่ <laughs> มื้อนี้แดดบ่แรงจ้ะ ไคแหน่ ตกเด้อ
หัวเต้หัวคนเถอะเนาะ
มันลมไปทางพ่อเด้ แหย่แล้วจ้ะ รังบักใหญ่เลย
ตามันจะไปเกิดตา
อืม มีไข่บ่น้อ
ตายกูเลย
มันบ่คือจั่งไข่บ่ทันตรงปานใดนี่ตา โอ้ มีไข่แล้ว เอาให้มันตรงตรง เอาให้ตรงตรง ไข่เหี่ย เออ แนวแหย่ไข่มดแดงเพิ่นก็เฮ็ดเองเดะพ่อใหญ่ เพิ่นเอาเส้นลวดใหญ่ใหญ่มาวงแล้วก็เอาด่างมาใส่จ้ะ หยิบด่าง บ่แม่นกวิงเดะจ้ะ หยิบขึ้นมาใหม่ หน้าเทศกาลแหย่ไข่มดแดงเนาะจ้ะ เดี๋ยวนี้โลละหกร้อยพู้นเดะจ้ะ อยู่ข้างบ่อมันมีน้ำ รังมดแดงก็เลยหลายจ้ะ โอ้
อยากกินหลาย
เออ ได้หลายได้หลายอยู่จ้ะ แหย่ไข่มดแดงนำ ชมวัวน้อยนำจ้า วัวก็มาให้กำลังใจคนแหย่ไข่มดแดง อยากออกมาแล่นเล่นล่ะจ้ะ เอาวัวน้อยมาให้ชมด้วยจ้า วัวน้อย เออ นอนกองกันอ๊ะเญาะแอ๊ะแยะอยู่จ้ะ อากาศดีจ้ะวันนี้ โอ้ ต้นนี้ต้นเดียวหลายรังเลยจ้ะ กินไข่มดแดงด้วยกันนะคะ อืม บ๊ายบายไปกับการแหย่ไข่มดแดงของคุณตานะคะ เดี๋ยวค่อยมาชมกันใหม่คลิปหน้าว่าได้เยอะไหมจ้ะ สวัสดีจ้า